ใหญ่ลูกค้าหนูเขาจะมีเขาเรียกว่าอะไรเป็นเหมือนลูกค้าที่มีพื้นที่เยอะอะนะคะเขาจะซื้อไปตุนไว้ ซื้อตุนไว้พอสักเดือน 10 เดือนอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มจะเอาออกมา clean นะคะแล้วก็ทยอยขายจริงๆมันก็ขายได้ทั้งปีแหละนะคะก็ยังมีกลุ่มลูกค้าที่ไปเที่ยวต่างประเทศอยู่เรื่อยๆนะคะเพราะว่าสภาพอากาศโลกของเรามันก็เปลี่ยนแปลงตามฤดูกาลเนาะบางคนก็ไปเที่ยวต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยลูกค้ามันก็ยังหนาวอยู่นะคะถึงบ้านเราจะร้อนก็เถอะ <laughs> โอเคโอ้โหขึ้นมาจะท่วมคอวิละ สวยมากแอดฟ้า ไหนดูเซ
วายน่ารักอ่ะ
ติด รูดซิปหน่อยรูดซิปหน่อย มาเดี๋ยววิโชว์เรื่อยๆเลยขอโชว์บนๆก่อนละกันตัวนี้นะจ๊ะ fur แฟชั่นนะคะ fur แฟชั่นก็คือ
อะไร อะไรพี่
ตัวนี้จะเป็นงาน fur เทียมนั่นแหละลูกค้าคำว่าแฟชั่นก็คือนางก็จะเป็นออกงานซิปงานเหมือนสไตล์ varsity สไตล์เบสบอลนะคะงานแจ็คเก็ตแบบนี้เลยแต่จะไม่ใช่แบบตัวคุมงาน fur เหมือนงานญี่ปุ่นพวก KWE อะไรอย่างเงี้ยลูกค้าอันนี้ fluffy มากขนแกะมาก สวยมากลูกค้า อันนี้จะเป็นงาน fur เทียมนะลูกค้าจ๋างาน fur เทียมบางตัวก็จะเป็นด้านไหนก็จะเป็นชามัวเนาะชามัวหนังกลับอะไรอย่างเงี้ยนะคะด้านนอกก็จะเป็นงาน fur สวยๆแบบนี้นะคะคละไซส์ไปเลยหญิงชายค่ะตัวนี้ไม่ได้จำกัดว่าจะเป็นหญิงหรือชายนะตัวนี้จะเป็นงานคละชายหญิงยูนิเซ็กเลยนะคะลูกค้าค่ะงานคละแบบขาทรงสวยมากตัวนี้บอกก่อนเลยว่าขายดีที่สุดเลยในโกดังอ่ะลูกค้าค่ะมีเท่าไหร่ไม่พอขายเลยมีเท่าไหร่ไม่พอลูกค้าเอาเลยนะคะคนนึงนี่ขอตัดเป็น10ลูกนะ คนนึงขอตัดเป็น10ลูกนะลูกค้าหาตัวนี้นะใครได้ไปก็คือว่า เน็ตต้องดีขนาดไหนล่ะอุ้ยสวยมาก แขนตรงเนี้ยคุณเธอค่ะ <laughs> เวอร์มากและส่วนใหญ่ก็แบบ ยิ่งงาน hood นะลูกค้า <laughs> ยิ่งเป็นตัวที่มี hood อะ แบบงานแบบ up กำไรได้เลยสวยมากสีชมพูตัวนี้เป็นสีชมพูพาสเทลในกล้องอะค่ะลูกค้าค่ะวิแจ้งก่อนว่าสีมันจะ drop ลง 1-2 ระดับนะคะแต่ว่างานจริงอะสีมันจะสดสีสดสีพาสเทลสีหวานก็คือหวานเลยอะไรอย่างเงี้ยสีม่วงม่วงพาสนะคะแต่ในกล้องมันออกดูหม่นๆนิดนึงในกล้องมันจะดูหม่นๆนิดนึงลูกค้าค่ะแต่ตัวงานจริงอะสวยมากนะใครมานั่งดูเนี่ย ลูกค้ามานั่งหน้าร้านอะแม่อู้ชมกันสวยสวยสวย ผมมีแต่ตัวลดๆเลย <laughs> มีแต่ตัวลดๆเลยอะลูกค้างาน fluffy ก็มีติดไปนะขนแกะก็มีติดไปค่ะตัวนี้จะเป็นงาน fur เทียมนะคะลูกค้าค่ะงาน fur เทียมนะคะจะไม่ใช่แบบ fur แท้ถ้า fur แท้ราคาแรงมากราคาสูงนิดนึงจะเป็นพวกงานญี่ปุ่นนะลูกค้าค่ะ อ่ะน้องแพรพร้อมแล้วจ้ะบอกรหัส CF ให้ลูกค้าได้เลย
โอเคค่ะลูกนี้นะ ลูกใหม่ติดจองหมดแล้ว
ครับผม
แม่แม่อย่าลืมโอนยอดกันเด้อ
สวยมาก
ค่ะ คอควาย 52
สวยมาก คอควาย52แค่นั้นเลย
ใช่
แค่นั้นเลยคอควาย52รีวิวค่ะใครจะรับพิมพ์มาตอนนี้เพราะมีลูกเดียว <laughs> ใครจะรับพิมพ์มาตอนนี้ได้เลยค่ะวิอันนี้เวอร์มากอันนี้ตัวแม่เวอร์ตัวแม่แบบสุดๆเป็นขอบนะคะ
สวยนะรีวิวอ่ะ โอเคจ้าโซเอาค่ะ
ขอบสั้นค่ะตัวนี้สวยมาก โซเอาเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณมากเลยค่ะอุ้ยลูกนี้สวยเนาะ ส่วนใหญ่ที่เห็นนางจะใส่เป็นแบบพวกงานปักอย่างเงี้ยลูกค้างานปักตัวอักษรแล้วก็พวกการ์ตูนน่ารักมากนะคะสไตล์แบบ varsity งานสไตล์ varsity เลย bomber หน่อยแต่ว่าจะเป็นพวกงานขน fluffy ขนนุ่มขน fur อะไรอย่างเงี้ยนะคะคละปนไปนะคะงานจะคละปนไปอุ้ย อันนี้เขาขายแพงมากค่ะในตอนที่ฉันเห็นมาแล้วกับตาเนื้อ490 590ของผู้ชายไซส์ผู้ชายนะตัวนี้ลูกค้าสวยมาก สวยมากไม่เล่นนะคะ งานเวอร์ขนนุ่มขนมิงมีติดไปนะลูกค้าค่ะขนนุ่มขนมิงมีติดไปตัวนี้นะคะราคาตัวนี้เท่าไหร่นะน้องแพรพี่ลืม
เอ่อ ตัวนี้
ลูกละ
2,900
2,900 ตัวนี้กระสอบละ 2,900 แล้วแม่ดูคุณภาพเนื้อผ้าสิอันนี้โชว์ยังลูก สวยมาก อ่ะตัวนี้ไหนๆก็ไหนๆละขอโชว์อีกสักตัวหนึ่งละกันลูกค้าค่ะนี่ค่ะ นี่เลยค่ะสีขาวแบบขาวจั๊วตัดด้วยเทา เป็นซิปหน้านะลูกค้าไซส์ดีมากซิปหน้าค่ะตัวนี้ นะคะ อันนี้ลักชูมาเลยค่ะขนนุ่ม
ต่อไปเอา FPJ ไหมคะ
นุ่มมาก ต่อไป เหมือนพี่ลืมอีกรหัสหนึ่งจำไม่ได้ ไม่เป็นไรเอา FPJ มาก่อนก็ได้จ้ะ
มีคอกลมอยู่ในห้องนั่น
โอเคโอเคเดี๋ยวเอา FPJ มาก่อน ลูกค้า หมดแล้วนะคะโซเอาแล้วรอล็อตใหม่ได้เลยแต่วิชอบตัวนี้มากเลยอะ สวยมาก
ได้กี่ตัวคะ
น้องอันนี้เมื่อกี้ใครได้ลูกพี่ลืมถามเลย
พี่อับดุลค่ะ
พี่อับดุลอีกแล้วโอเคเก่งเวอร์เก่งมาก เก่งมากแม่เลิศ ตัวนี้ได้ประมาณกี่ตัวเคยนับแล้วมันได้มันตัวมันใหญ่ oversize เยอะลูกค้าตัวหนึ่งนี่เป็นโลเลยนะ ประมาณ40กว่าตัวลูกค้าประมาณ40กว่าตัวเพราะหนึ่งตัวเนี่ย หนักมากนะตัวละโลได้เลยนะคะตัวละ1กิโลได้เลยลูกค้าประมาณ40กว่าตัวนี่แหละวิก็ไม่ชัวร์เหมือนกันแล้วแต่กระสอบถ้ากระสอบไหนที่แบบว่ามันไม่ได้หนาเป็นพวก fluffy ขนแน่นๆอย่างเงี้ยมันก็จะได้จำนวนตัวเยอะมากขึ้นนะคะ งานอะไรคะป้ายอะไรจะได้รอ F รอบหน้าตัวนี้งานแพนด้าค่ะลูกค้าจ๋า PD MLW09 รหัสยาวนิดนึงนะจดนะ จดไว้ลูกค้าจดไว้ PD MLW09 นะคะงานเฟอร์แฟชั่นกระสอบละ 2,900 ค่ะ ตัวนี้กระสอบละ 2,900 บาทงาน 45 กิโลนะลูกค้าขารอ F รอบหน้าได้เลยนะคะ ตัวนี้มาน้อยมาก แล้วก็นานๆที่ถึงจะมาแบบถึง 10 ลูกอะ่ะ <laughs> จริง ลูกค้าดูตัวนี้ดิกรามัวมาก
กราโม
ถ้าเห็นลายนี้ไม่ได้นะ จะเป็นกันไปหมดนะหญิงไทยอะ่ะ <laughs> โอเคไหมอ่ะต่อไปเดี๋ยวเปิดเป็นตัวกางเกงยีนลิซ่า FPJ ให้
โอเค